วันนี้ผมก็จะมาบอกเทคนิคการเล่น PUBG นะครับ อันนี้ยังไม่ได้สอนนะ เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด อันนี้เกมนี้ผม เล่นมาตั้งนานแล้ว
Welcome to PUBG Mobile.
อันนี้คนขอมาเนี่ยก็เลยเล่นให้เนี่ย Sanhok ปกติเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว มัน เล่นแต่ อาคินกับเดบิก มันจบไวกว่า แล้วอาคินก็คนเยอะอยู่นะเขาเล่น กดปึ๊ดไปปั๊บเลย ว่าไงพวก ว้าเดดไอด้วย โอ้โห อย่างวะ เนี่ยแต่ก่อนผมใส่ฉายานั้นแหละ
We will soon.
ฉายาเดดไออ่ะ
Be prepared.
ID เก่า ID เดดไอ S1 อ่ะ ที่เป็นภาษาไทยอ่ะ แต่ก่อน ID อันนี้ ID นั้นเป็น ID แรกไง ID แรก แต่ก่อนมันเป็นชื่อผมอยู่ในแคนเพื่อนอ่ะ เป็นชื่อ โด1237อ่ะ มีเพื่อนผมคนหนึ่ง รู้จักผมอยู่แหละ โด1237อ่ะ โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลย โอ้จริงอ่ะแต่มันเล่นบูทแคมป์อ่ะคนเยอะจริง มันเล่นแทนออะลงบูทแคมป์อ่ะคนเยอะจริง แล้วแบบยิ่งเล่นแบบเล่นคอร์สเล่นทีมอ่ะ โอ้ สุดยอด ลงนี่แม่งแบบ 10-20 คนอ่ะ อันนี้ผมเล่นโซโล่ โอ้โหเหี้ย โคตรเยอะ โอ้โหเยี่ยมดี อย่างแรกนี่ต้องฟังเสียงเท้าเลยนะทุกคน ฮ่าฮ่า ข้างนอกอีกตัวหนึ่ง ว้า โอ้ผมไม่มีเกราะว่ะ มันก็เลยแบบโดนแบบเจ็บหน่อยเมื่อกี้ คือแบบ อย่างเงี้ยต้องหนีมาเติมยาแล้วนะ ยังไงก็สู้ไม่ได้ มีข้างนอกมีเกราะสาม โอเค โกโกโก อยู่ใต้ตีนเลยไอตัวนั้นน่ะ ไอตัวที่ผมยิงเมื่อกี้คนนั้นน่ะ แม่งก็ไปจุ๋ยตัวนั้นน่ะ ตัวที่วิ่งไปผมยิงเกือบตายแล้วน่ะ มันมี อ๋อ โอเค มันมีตัวหนึ่งข้างในอ่ะ ตัวที่ยิงผมเนี่ยในบ้าน ผมพยายามมองหาตัวอื่นไปเรื่อยนะแต่ว่าหูเนี่ยผมก็ยังฟังเสียงตัวนี้แหละว่าเขาจะเอาเราตอนไหนเงี้ย ตอนนี้อยู่สอง เอาเลยไหม บนหัวเลย อยู่ข้างล่างกับตัวหนึ่ง แต่ดีแบบเดี๋ยวนี้แพทแบบนี้มันอัพ100 นัดอ๋อตรงนี้พอดี มันอัพ100 นัดมามัน100 นัดมันยิงแบบมันลั่นเร็วกว่าเดิมอีกนะ ข้างหน้าตัวหนึ่ง เทคนิคที่ผมใช้เล่นน่ะมันเป็นเทคนิคที่แบบ เล่นตามได้ยากมากๆคือผมทั้งชีวิตการเล่นเกมผมคือผมแบบผมอยากตายผมวิ่งไปตายคือผมอยากแบบ อยากยิงกันน่ะ ให้ตายไปอ่ะ คือผมอยากยิงกันให้มันตายไปอ่ะทุกคนไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้บอทด้วยไม่รู้ ไม่ใช่เดี๋ยวคนดิน่ะ อ๋อไอตัวที่วิ่งอยู่ข้างล่างน่ะไอตัวที่ผมล็อกไปตอนอยู่ข้างล่าง <coughs> เปลี่ยน QVZ ดีกว่า เบื่อแม่งดีโหลดลูกนะตรงนั้นอีกตัวหนึ่งเขาวิวเราอยู่นะ เขาวิวเราอยู่ คืออย่างที่สไตล์การเล่นของผมนี่ก็คือแบบ เปิดเผยตำแหน่งกันเลยแหละก็คือยิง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 แบบไม่ต้องแบบ อย่างนั้นน่ะ คือถ้ามีเน็ตเราน่าจะตายห่าแล้วนะเนี่ย มันยัดกันได้ว่าถ้าเราได้ยินเสียงเนี่ยมันก็แบบระเบิดยัดไปเลยก็ได้ ก็กะระยะให้ถูกแต่เอาแฟลชไปก่อน ปิ๊ง เล่นไม่ได้ตำแหน่งนี้ต้องขึ้นมายิงบน <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ <laughs> ฮ่าโอเคเมื่อกี้ที่ผมโผล่ซ้ายแล้วเหมือนเขาจะล็อกไปทาง ผมโผล่ขวาเลยแล้วเขาก็ล็อกไปทางขวาใช่ไหมแต่ทีนี้เราก็วิ่งอ้อมขึ้นไปทางซ้ายไปยิงเขาทางซ้ายได้เห็นไหม เห็น <coughs> ปีนได้ไหม ผมไม่เคยได้ลงมาเล่นตรงนี้นะ เหมือนหลอกมุมเขาอะเหมือนวิ่งไปทางขวาแล้วก็ ส่งเสียงเท้าตรงนั้นน่ะให้เขาล็อกไปแล้วก็วิ่งออกมายิงซ้ายได้เมื่อกี้ ก็แน่นอนนะครับบางคนเขาฟังเสียงเท้าไม่แม่นอย่างเงี้ยแต่เขาวิวเราได้อย่างเงี้ยมันเล่นแบบนั้นได้เล่นแบบหลอกเสียงเท้าของเขาได้ ตายยัง <laughs> ศพเกลื่อนเลยเว้ย เฮ้ย ผมไปได้ skin ปืน QBZ มาตอนไหนอะนะ ผมหาปืนคาอยู่ <laughs> ผมหาสไนอยู่ ตรงนั้นอ่ะตัวหนึ่ง เฮ้ยผมได้ยินเสียงแล้วนะว่าบ้านหลังนั้นมีตัว ก็เล่นไปซิวๆปกติแหละ ไม่ต้องไปอะไรมาก ผมต้องบอกก่อนนะว่าสไตล์การเล่นของผมนี่คือแม่งเล่นตามได้ยากมากๆ เพราะว่าคุณอยากตายเหมือนผมป่ะล่ะ คือแบบ โอ้โห หาปลามันลงมา คือทุกๆนาทีอ่ะ คือผมอยากยิงกันตายอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหมนึกออกไหม โผล่ป่ะ โผล่ไหม โอ้โหอันนี้คือประสาทสายตาล้วนๆนะ คือตอนที่เรายิงอ่ะเรายิงล็อกหน้าต่างอย่างนั้นไว้อยู่แล้วใช่ไหม คือเรายิงล็อกไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ย คือเรายิงก็แค่กดใจโลลงได้ว่าสายตาเราเนี่ยต้องแพนไปข้างๆเนี่ยนะ ไม่ใช่จะไปจ้องแค่ตรงแบบ ศูนย์เล็งปืนอ่ะ ศูนย์ปืนอ่ะ ศูนย์เล็งอ่ะ คืออย่างนี้ก็ผมยิงขวาแล้วเขาโผล่ซ้ายเราก็ล็อกมาทางซ้ายก็ได้ ไม่ต้องวิ่งหนีอย่างเงี้ย ยิงไปให้มันจบๆไปเลยตอนนั้นอ่ะ เพราะว่าปืนเราอ่ะมันได้ลั่นไปแล้วอย่างเงี้ย มันกดให้ตายเลยก็ได้ ช็อตอย่างเมื่อกี้ เฮ้ โอ้โห เจ็บหนักเลยน่ะ นี่ไง ผมเกลียด skin ปืนอ่ะ ผมไม่อยากใส่ เอาจริงๆ ผมไม่ชอบ skin ผมไม่ชอบมี skin ปืน แล้วตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่เคยเติมเลยนะ เกมเนี่ย ไม่เคย หมดไปสักบาทเลยกับเกม ก็เล่นอย่างเดียว เล่นสนุกสนาน แล้วก็เรื่องที่คนมาด่าผมแล้วก็เรื่องที่ผมไปพูดว่าไม่มีใครเล่นเหมือนผมได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเล่นไม่ได้เล่นตามไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเล่นเหมือนผมไม่ได้ ก็แค่ปรับเป็น F แล้วก็ฟังเสียงแล้วก็เล่น ใครก็เล่นได้หมดเลยแล้วก็บอก นั่นคือเหมือนเขามาด่ามาขิงผมนะมั้ง อันนี้ถ้าอยากเก็บของก็สโมกนะ ไอ้กล่องที่ผมยิงตายไปอ่ะ นั่นน่ะ คือตำแหน่งนั้นน่ะ คุณโดนบ้านนู้น บ้านฝั่งตรง บ้านฝั่งเขานั่นมันยิงมาใส่ได้นะ โอ้อันนี้ผมเช็คไปเฉยนะ แต่ก็ยังเจอเฉยว่ะ โอ้ โอ้ ขอนัดนึง <laughs> แม่ง โอเค โอ้อินโด โอ้อินโด อินโด เนี่ยถ้าคุณเล่นตรงนี้เก็บของตรงนี้แบบไม่มี smoke อ่ะ บ้านโน่นมันจะยิงคุณได้ คุณไม่ต้องรอให้มันเกิดหรอก smoke ไปเลยซะก็แล้ว คือถ้ามันมีคนจริงๆอ่ะมันล็อกคุณอยู่แล้วแหละเพราะว่าคุณแบบคุณยิงอยู่นะไง มันมีเสียงปืนขึ้นอยู่ ถ้าอยากเก็บของ ไม่ใช่อะไรหรอกผมยิงเขาตายบ่อย ทุกคนก็น่าจะเคยตายมั้งเดี๋ยวต้องเคยยิงเขาบ้างแหละ ยิงแบบยิงมาจากบ้านนู้นน่ะที่ผมซูมไปเมื่อกี้ ยิงมาตรงเนี้ย ที่เขาบอกว่าเล่นเหมือนผมมันก็เล่นง่ายๆ คือไอ้ที่มันไม่ง่ายก็คือสไตล์การเล่นของผมนั่นแหละ เราก็ต่างคนต่างรู้อยู่ว่าสไตล์การเล่นของเรามันแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ก็บางคนเขาไม่เข้าใจเขาก็มาด่าผมเพราะคำพูดด้วยแหละ ที่ผมบอกว่าไม่มีใครเล่นเหมือนผมได้ก็คือแบบ อย่างนี้แหละที่ผมแบบไปเรื่อยของผมเนี้ย คือแบบวิ่งไปยิงด้วย คือให้ผมนิ่งผมนิ่งไม่ได้เว้ยมันน่าเบื่อ <laughs> ยิ่งไปเล่นแบบมิราม่าอย่างเงี้ย โอ้ยชิบหายแม่งกว่าจะจบแต่ละแมตช์อ่ะ มันยากมันนานนะผมก็เลยไม่ค่อยชอบเล่น แล้วมีคนขอมาผมก็เล่นให้อยู่แหละ มันมีอยู่แหละคลิปเล่นมิราม่าในเครื่องแต่ผมยังไม่ได้โพสต์ลงไม่ได้ตัดคลิปลง ผมขึ้น scope ไปเรื่อย วิ่งมาก็ คือถ้าเปิด snipe นัดแรกไปผมก็ quick scope ใส่เอา scope กลางใส่ปืนกลนกเขาเคาะตามก็ตายได้เหมือนกันไม่ต้องสเปรย์ โอ้ขา98แล้วระเบิดเพลิงนี่ผมตั้งเก็บไว้2ลูกเลยนะ คือผมอยากจะสอนทุกคนว่าเวลาวิ่งอ่ะอย่าไปวางเป้าแบบ อย่าไปวางเป้าต่ำเด็ดขาดอย่างที่ผมวิ่งขึ้นเนินอย่างเงี้ยเห็นไหมผมจะวางเป้านู่นอ่ะ มีคนโผล่มาตอนไหนผมก็ยิงตอนนั้นอ่ะ แล้วเวลาเราแบบเราโฟกัสเกมนี้ไม่ใช่จะไปมองแค่ ศูนย์เลงเราเห็นไหม ตรงจออ่ะ คือสายตานี่ต้องแบบมองไปข้างๆคือมองทั่ว แพนไปทั่วโฟกัสไปทั่ว คือเราคือ ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาบอกผมว่าแบบ คุณเล่นอย่างนั้นกูก็เล่นไปดีคือแบบ การเล่นของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วคือผมอยากจะให้ไปบอกไอ้คนที่แม่งมาด่าผมมาขิงผมอยู่ดีๆป่ะอยู่ดีๆแม่ง ผมก็เล่นของผม ก็คือต่างคนต่างรู้ว่าทำคลิปใน TikTok อ่ะ มันเป็นแบบทำด้วยความบันเทิงไหม ทุกคนก็รู้ ไม่ว่าคนที่เล่นเกมไม่เล่นเกมก็รู้ว่าคลิปใน TikTok อ่ะ เขาก็ทำเพื่อความบันเทิงงั้นแหละ โอเค โดนขา โดนหน้าขา เขียววิ <coughs> ตำแหน่งนี้มันก็เล่นง่ายๆ ชิวๆไปอ่ะ คือตัวนั้นแม่งจะโหดแค่ไหนแม่งก็ตายแหละ ถ้าเราจะยัดเขาอย่างเงี้ย <coughs> คือเขาต้องเติมยาก่อนอ่ะ เป็นอย่างแรกอะเขาต้องเติมยาก่อน แต่ถ้าเขาเล่นผิดตำแหน่งอ่ะ ก็อย่างว่า คือแบบว่า skill play อะไรมันไม่ต้องมากมายก็ได้ แค่เราเล่นแบบตำแหน่งที่เราได้เปรียบอะมันก็สู้เขาได้หมดอ่ะ โอ้ go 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 โอ้โห ยิงกันอยู่เว้ย แจมหน่อยว่า ได้ airdrop ไป คือล็อกขาดนะ เราวิ่งเข้าเราล็อกขาดเลยแต่ว่าหูเวลาคุณฟังเสียงเนี่ยคุณจะไปฟังเสียงตัวที่คุณวิ่งเข้านะคุณต้องฟังเสียงขวาไหมขวาล่างทาง Bootcamp แล้วก็ซ้ายล่างทางบ้านอ่ะ ว่าเขามันมีตัวไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องฟังเสียงไปอย่างนั้น เทคนิคการฟังเสียงแหละ การฟังเสียงเนี่ยคือคุณต้องฟังเสียงไปอีกทางนึง ไปอีกทางของจอที่คุณหันไปนะ เทคนิคการฟังเสียงนะ คือตรงเนี้ยผมปาระเบิดไม่ค่อยเข้าไม่เข้ายากจริงอ่ะ เป็นเพราะมุมมอง FPP อ่ะ ใช่ มันไม่เหมือน TPP ที่มันแบบตาแมวช่วยได้อย่างเงี้ย ไม่มา ยังหมูมา ยังหมูมา <laughs> แม่งอย่างสุดด้วย คือแม่งอัพใหม่มานี่คือแบบย่อแบบบึ๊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 บเลยสุดยอดเลย เหมือนในคอมเลย เห็นว่าคือผมลงมาผมได้ QVZ ผมก็เล่นแต่ QVZ นะผมไม่จำเป็นต้อง M4 ต้องแบบ ต้องเป็นปืนนั่นน่ะ ปืน M4 อ่ะ เล่นปืนไหนก็ได้ถ้าผมเล่น AK ผมก็เล่น AK ไปเลย มันก็ยิงกันตายได้หมดแหละ UMP Victor ไปก็เล่นได้ เล่นได้หมด คือผมนิ่งแล้วผมใจจะขาดไว้ทุกคนผมพูดแบบนี้ทุกคนโอ้นิ่งเกิน ส่องไปเรื่อย จริงๆเล่นมินาม่ามันก็ยิงสไนมันนะ บอกเลย ยิงสไนแบบยิงไกลๆอย่างเงี้ย ยิงมันดิ มันตำแหน่งนี้ผมยังอยู่ได้นะผมเลยยังไม่ไปไหน แล้วก็รอดักไอ้ตัวนั้นด้วยตัวที่ยิงอยู่ ข้างล่าง แน่นอนครับคุณวิ่งอย่างเงี้ยคุณต้องฟังเสียงรอบๆคุณอยู่แล้วล่ะ ครับ98โอเคอีก30วิ มันก็ยังเด่นได้อยู่นะ วงเนี่ย ไม่มีอ่ะ นั่นต้องสอนเทคนิคของต้องเล่นหนังต้องเล่นในแมปอีรันหรือเปล่าอีรันเกล ใช่ ต้องไปเล่นทีม รู้ว่าใน TikTok อ่ะถ้าใครมาเม้นท้า1-1กับผมอ่ะผมบล็อกทิ้งเลยนะ จริงๆผมไม่ได้คิดอะไรมากคือแบบ ไม่ชอบอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะเพื่อแบบว่า ท้า1-1กันไปไหนอ่ะไปยิงหลังคอนอ่ะ เฮ้ย <laughs> ถ้าผมไปยิงกับคุณอ่ะยังไงผมก็ตายร้อยทั้งร้อยอ่ะผมสู้คุณไม่ได้แล้วผมบอกเลยว่า20ตน20ยิงคือคุณยิง20คิวผมยิงคุณได้ตัวเดียวอ่ะเอา ขวาเลยแม่ง โห <laughs> มันยิงยากชิบหายเลยคือมันต้องย่อแล้วต้องเงยหน้ายิงไงไอ้เหี้ย แม่ง เนี่ยเห็นไหม คือแม่งยิงยากจริงไง <laughs> เสียปีไปนิดเดียว อ๋อโดนตัว หายแวบ เนี่ย FPP มันก็ยากตรงนี้แหละมันมองไม่เห็นมันคือแบบหลุดแล้วหลุดเลยอย่างเงี้ย ตรงหินปะ ตรงหินนะ อันนั้นจะเติมยาน้ำอยู่ คือไม่มีใครเล่นได้เหมือนผมหรอก มัน <laughs> คือผมต้องการความตายมากกว่าคนอื่นอ่ะ มากกว่าทุกคนอ่ะ ในตำแหน่งที่แบบ คนเยอะๆแล้วแบบคือเราเสี่ยงที่จะโดนยิงตายได้นั่นแหละตำแหน่งที่ผมจะไปเล่นอ่ะ เพราะมันเป็นตำแหน่งที่เราจะ รอดได้ไหมสไตล์ผมนะ ไม่ใช่จะแบบแอบไปขอบวงอยู่ๆก็วิ่งไปโดนเขายิงตายอยู่ดีเงี้ยไม่ใช่อะผมต้อง โอ้ย อ๋อติดขอบต้นไม้แค่นิดเดียว <laughs> โอเค ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างแอบสุดท้ายก็เสียงหลุดให้เขาแต่ได้ยินแล้วก็โดนยิงตายมันคือ ผมเล่นอย่างนั้นไม่เป็นอ่ะ <coughs> ก็เข้าใจคุณไม่ต้องมาบอกผมหรอกว่า ต่างคนต่างเล่นไปดิต้องไปบอกไอ้คนที่แม่งมาด่าผมดิผมก็เล่นของผมอยู่ดีๆผมก็คือเรื่องของเรื่องตอนที่มันดราม่า แม่งมาขิงมาด่าผมอะใครจะไปทนได้อย่างเขามาเม้นคือมาเม้น คือเอาง่ายๆคือเขามาด่าคุณในเม้นต์อะทนได้อะโดนแล้วโดนอีกเงี้ยมันไม่ได้หรอก คืออย่างผมจะไปเม้นในช่องคุณอย่างเงี้ยว่า พ่อมึงดิเล่น คือโอ้ข้างหลังยังมีตัวนะคือมีคนมีในเม้นต์มี10คนใช่ไหมมาเม้นว่าผมเก่งอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆผมจะไปเม้นในช่องคุณอย่างเงี้ย ในช่องคุณมีคนเม้นอยู่10คนว่าคุณเก่งแล้วอยู่ๆผมไปเม้นในช่องคุณว่า เก่งพ่อมึงดิอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้ป่ะมันเม้นงั้นกันไม่ได้เอาจริงๆมันไม่มีใครเขารับได้หรอก อีกอย่างผมแม่งเป็นคนที่แบบไม่ยอมให้ใครมาได้ใจ มันก็เลยหลุดหน่อยแหละแล้วก็คำพูดก็ขอโทษอีกทีนึงเอา โอ้ headshot ด้วยอ๋อกระทิงเนี่ย ซ้ายล่างยังมีครับ Bootcamp อย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีได้ทุกจุดแหละเราต้องแบบอย่าไปมักง่ายกับการเล่นเกมอ่ะเช็คมันไปเรื่อยเล่นไปเรื่อย แต่อย่างที่บอกอ่ะว่าไม่มีใครที่จะเล่นเหมือนผมนะ ไม่มีใครเล่นเหมือนผมหรอก โอ้ไม่เอารถว่ะวิ่งว่ะ อ๋อวิ่งไปเอารถ กะลำ <laughs> เหมือนเกาะเขาแตกแล้วก็เพิ่งเติมยาแค่ 75% เลือดอ่ะ ยิงคานัดเดียวตายเลย หรือเพิ่งวิ่งเข้าจากหมอกไหม แล้วไม่ได้โดนหัวนะโดนตัวนะตาย เติมเนี่ยมีรถข้างล่างนะกระบะคันหนึ่ง13 คิว พูดแล้ว4ตัวสุดท้ายนี่คือผมยิงคนเดียวนะทุกคน ผมคิวคนเดียวเลย คือสไตล์การเล่นของผมเนี่ยมันงี้อยู่แล้วครับคือแบบ มันเล่นตามได้ยากค่อนข้างยากอยู่แหละ อย่างคลิปนั้นน่ะที่ผมถามไปว่าแรงค์มันเกี่ยวอะไรกับฝีมือไหมทุกคนก็ส่วนมากก็จะบอกว่ามันไม่เกี่ยวหรอกครับใช่ไหมทุกคนแรงค์มันก็ แล้วแต่คนเขาจะเลือกเล่นอ่ะคือทั้งชีวิตผมเล่นเกมมานี่ผมไม่เคยเก็บแรงค์ว้าว ช็อตอย่างนี้จังหวะอย่างเงี้ยคุณต้องยิงสูงนะต้องยิงให้คมนะโอ้โทษทีโทษทีทุกคนคือผมหลุด ซ้ำกล่องไป ตรงไหนที่ผมขึ้น scope เช็คไปอ่ะ คือส่วนมากจะแบบจะมีคนสัก 70% เลยแหละ <coughs> คือวิ่งหาดีกว่าเว้ย ดีกว่าแบบดีกว่าดักวิวให้เขาวิ่งมาหาแล้ว ยิงเขาเงี้ย คือก็อย่างว่ามันเล่นสไตล์นี่มันเล่นมันมีใครจะอยากเล่นไหมล่ะวิ่งไปตายอย่างเงี้ยไม่มีหรอกมีแค่ผมคนเดียวนี่แหละ เนี่ยมุมที่เสียเปรียบก็คือ FPP มันมองไม่เห็นป่ะใช่ไหม แต่ ใช่ต้องเน้นเรื่องการฟังเสียงอย่างเงี้ยฟังเสียงนี่สำคัญมาก เดี๋ยว2ตัว เนี่ยเล่นโซโล่นี่ยิงไป15 คิวเลยก็อย่างเอาแล้วนะ นานๆทีเนี่ยจะมาเล่น Sanhok นะ อันนั้นผมปิดขวานะผมปิดขวาเผื่อมีตัวนอนตัวเขานอนติดมากับหมอกเห็นไหม ผมก็เลยปิดขวาแต่สโมกวิ่งไปไหนไม่รู้นู่นเลยไปนู่นอ่ะมันข้ามตรงนี้ไป ตำแหน่งนี้ยังไงก็อยู่ไม่ได้ต้องเข้าไปเล่น แต่ทุกก้าวที่คุณวิ่งเนี่ยคุณต้องระวังนะคือถ้าซ้ายตำแหน่งฝั่งซ้ายยิงคุณไม่ได้คุณต้องโฟกัสทางขวาให้มากๆเลยผมบอกไว้ก่อนเลยแต่อย่าลืมว่าต้องฟังทางซ้ายฝั่งที่เขายิงคุณไม่ได้เลยในตอนนั้นนะในตอนที่คุณวิ่งอ่ะ คืออย่างแบบคุณวิ่งเข้าไปอย่างเงี้ยในฝั่งซ้ายเขาจะยิงคุณไม่ได้ใช่ไหมตำแหน่ง คุณต้องฟังเสียงเขาเว้ยแล้วเดี๋ยวคุณต้องโฟกัสฝั่งขวาในตำแหน่งที่เขายิงคุณได้เงี้ยอย่างช็อตนี้เห็นไหม นั่นคือเสียงหลุด อันนี้ผมก็ยังวิ่งมาเช็คซ้ายนิดนึงนะครับตรงหิน ทุกคนต้องเคยโดนหรือไม่ ก็ต้องโดนในตอนนี้หรือต่อไปอาจจะโดนอีกถ้าเล่นแบบ คุณเคยโดนหลังยิงไหมน่ะ โอ้ ก็เคยป่ะ แต่ผมนี่เรื่องโดนหลังยิงนี่แทบจะไม่มีเลยแหละ <laughs> อุยได้โดนหัวด้วยนะทุกคน โอเค17 คิว ยิงอย่างนี้ป่ะที่บางคนอยากให้ผมสอนยิงเงี้ย ต้องเอาโค้ดปุ่มผมไปใช้ไว้ทุกคนถึงจะ ยิงแบบนี้ได้ ยิงสไนอ่ะเนี่ย ยิงแบบนี้ ปั้งแล้วก็นี้ป่ะ คือขี้เหร่มากนะตอนผมสเปรย์นี่ก็ผมไม่ได้ตั้งสเปรย์ตั้ง scope มาให้ลากนิ้วหรือว่าต้องแบบ gyro มา มันก็เลยสเปรย์ไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยเก่ง จาก